พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า จะได้ไปวัดนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไปวัดมาเป็นเวลาหลายเดือนมากแล้วนะคะ เกือบจะถึงครึ่งปีเลยทีเดียวนะคะมาตรการก็ได้เริ่มผ่อนคลายลงแล้ว แล้วก็สามารถมีการรวมตัวกันได้แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสไปวัดนะคะ เดี๋ยวจะไปรับเพื่อนด้วยนะคะ รับมาดามสมใจด้วยนะคะ แม่ครัวใหญ่ของเรานะคะ ขาดนางไม่ได้เนาะ ก็วันนี้ปลายฟ้าก็มีของไปวัดด้วยนะ มีดอกไม้นะคะ เตรียมไปจัดถวายแล้วก็มีผัก ส่วนหนึ่งแล้วก็ร่วมบุญนะคะกับมาดามสมใจนะคะ ถวายเพื่อที่จะทำอาหารสำหรับถวายภัตตาหารนะคะ ในวันที่เราไปวัดกันนะคะ เดี๋ยวไป เดินทางไปวัดกันไปชมบรรยากาศทางไปวัดด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปรับมาดามสมใจนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทางในประเทศ เบลเยียมนะคะ สองข้างทางก็มีความเขียวชอุ่มมากเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วง เข้าฤดูใบไม้เข้าฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนแล้ว ซึ่ง บางวันก็มีฝนตก บางวันก็อากาศ 30 องศาขึ้นไปนะคะ แล้วแต่นะคะบรรยากาศอากาศของเบลเยียม ไม่มีความแน่นอนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะคะ มีเป็นได้โดยเฉพาะปีนี้นี่อากาศค่อนข้างแปรปรวนมากนะคะ แล้วก็นี่เป็น บรรยากาศ นี่เป็นบรรยากาศข้างทางนะคะ ในต่างประเทศเนาะ ถนนหนทางในต่างประเทศก็มีความแน่นอนมาก บรรยากาศตอนนี้ ในตัวเมืองนะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะ สังเกตดูก็จะมีต้นไม้ตลอดเลย ต้นไม้เขียวชอุ่ม ตรงข้างตรงกลางนะคะ เป็นทางสำหรับ คนเดินโดยเฉพาะเลยนะ ตรงกลางเกาะกลางถนน สามารถที่จะแบบ มีพื้นที่ให้คนเดินได้สบายๆ ด้านซ้ายและด้านขวาก็มีทางจักรยาน ให้แยกต่างหากไม่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นวงเวียนเยอะนะคะ เพื่อให้การ เคลื่อนของ รถมันสะดวกนะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศในตัวเมืองที่ปลายฟ้าอาศัยอยู่นะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของมาดามสมใจแล้ว นะคะ นี่บ้านนาอยู่ตรงนี้ นี้รอมาดามสมใจอยู่นะคะนี่มาแล้วค่ะมาแล้ว
อะไรนะ
มาดามสมใจมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปวัดกันเนาะ
วันนี้จะไปวัด
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ไป
นานอยู่นะ
หลายเดือนอยู่เนาะ
หลายเดือนอยู่หลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่เพราะว่าเนาะ
อืม
ก็ตอนนี้เขาให้รวมตัวกันได้กี่คนนะตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะ
นะแต่ก็
4 หรือ 50
40-50 ด้านนอกเหรอ
อืม ด้านนอก
แต่ด้านใน
ด้านในไม่รู้
ก็เยอะอยู่นะใช่ไหม
ก็เยอะอยู่นะ อุ้ยด้านนอกก็เยอะกว่านะตอนนี้เพราะได้วัคซีนกันหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละเราก็เลยถือโอกาสไปวัดกันนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านเมืองใช่ไหม
มัน ไปเถอะ อืม
บ้านเมืองในประเทศเบลเยียมก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อิฐเปลือยแบบนี้เนาะ
อืม
สวยแล้วก็ แข็งแรงทนทานดีด้วย เรามาถึง <coughs> เรามาแวะที่ร้านใช่ไหมเป็นร้านของแขก
ใช่ โอเค
ตุรกีนะคะเราจะมาดูผักกันเนาะเพราะว่า
อืม
ผักที่นี่ถูกแล้วสำคัญนะมันมีผักแบบผักไทยอ่ะก็มีพวกผักชีไทยผักชีลาวอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูเข้าไปดูกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปวัดเนาะ ก็เข้ามาในร้านแขกที่เรามาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดู ผักนะคะ ว่าจะมีผักอะไรบ้างเพราะว่ามีพี่เขาฝากซื้อ ผลไม้ด้วยนะคะที่สำหรับเราจะเตรียมไปบูชาข้าวพระนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้ไปร่วมบุญด้วยนะคะ ก็เป็น บรรยากาศ ในร้าน ก็จะมีนี่มีแตงโมขายด้วยเนาะ ลูกใหญ่มาก แตงโมนะคะกิโลละ99เซนนะคะเกือบ1ยูโรนะ มีแบบ2แบบ อันนี้กิโลละ1ยูโร69เดี๋ยวไปดูด้านใน ผักนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายฟ้าอยู่ พวกเราอยู่ได้เพราะร้านนี้เลยนะคะนี่ให้ดู มีพริก มีนี่ดูให้ดูเห็นไหมคะ ผักชีลาว สวยมาก ชีลาว มี สะระแหน่ วันนี้ไม่มีผักชีไทย นะคะแล้วก็มี พวกหอมพวกสลัดพวก ผักสลัดนะคะ แตงกวา นี่ แล้วก็มีมะเขือม่วงด้วยนะ มี มะพร้าวมีสตรอเบอรี่ มี องุ่นนะคะวันนี้เราจะมาเอาองุ่นนะ องุ่นแล้วก็เดี๋ยวดูผลไม้อย่างอื่น เนี่ยค่ะ ผลไม้ต่างๆมี มะนาว เดี๋ยวเราจะเอามะนาวไปด้วยนะคะ มะนาวสวย เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น ห้องเย็นสำหรับที่เขา เก็บผักโดยเฉพาะ นี่ค่ะมีถั่วงอกด้วย ดูสิ ถั่วงอก ถั่วงอก นี่ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าโกเชตนะ แต่ว่า อร่อยมากเลยนะคะ เอาไปต้มแทนบวบ เหมือนบวบบ้านเรานะคะ โอ้ รสชาติหวานอร่อยมาก นะคะ เราก็อยู่เมืองนอกก็จะ adapt ผักผลไม้ของที่นี่เป็นแบบ <laughs> เหมือนของเรานะคะ นี่มีมันด้วยนะ มีมัน มีขิง มีมันฝรั่งด้วย ดูกระเทียม กระเทียมหัวใหญ่มากท่านผู้ชมดูสิ ใหญ่มากกระเทียม เนี่ยค่ะ ทองหอมต่างๆ หอมแดงหอมขาว รุ่นเขา เมรุ่นมี กล้วยแอฟริกา กล้วยหอม มีพริกนะคะ พริกหวาน พริกใหญ่มาก เนี่ย พวกคนแขกเขาจะกินพริกกันแบบสดๆเลยนะคะ พวกนี้ อุ๊ย องุ่นสวย เราได้มะเขือเทศ
เขือเทศ
เขือเทศเล็ก แล้วก็ลูก เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย ลูกพลับเหรอ
ลูกพับมั้งพับเล็กอ่ะ
เหรอ แปรเนาะ แล้วเราก็ได้องุ่นสวยมากเลยองุ่น
อืม อืม
แล้วก็ได้น้ำ
อืม
ได้น้ำ ได้ โอ้โห หลายอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่เขามีไอ้นี่อร่อยนะ ไส้กรอก มันเป็นไส้กรอกเผ็ดนะคะ เนี่ยอร่อย อะไรได้ไส้กรอกด้วยนะ
ไส้กรอก
เป็นไส้กรอกเผ็ดนะคะ นะเพราะว่าพรุ่งนี้ที่วัดเขาจะมีบาร์บีคิวใช่ไหมคุณ
อืม อืม
เราก็เอาไปร่วมแบบ ย่างด้วยนะ แซ่บแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอะไรแบบ แขกๆหน่อยเนาะ แต่มันก็โอเคนะ <laughs> สำหรับเรา เราก็เอาไป adapt ได้นะ ของพวกนี้นะคะ เราก็เอาไปแบบไปห่อไปแบบ เป็นของเราได้ <laughs> คนไทยเรา adapt เก่งอยู่แล้วนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์เนาะ แล้วเราก็ เตรียมเดินทางกันเลย
จะได้ถึงวัดสักทีใช่ไหม
ฮะ
จะได้ถึงวัดไปสัก
ยังไม่ไปไม่ถึงสักทีเลยมัวแต่เที่ยวชิมริมทาง <laughs> ตอนนี้เราก็เตรียม จ่ายของนะคะ ตาเลยค่ะ ตอนนี้ เราก็ได้ครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็มี ดอกไม้ มีผลไม้ ครบแล้วไปกันเลย ตอนนี้เรา ขึ้นทางด่วนแล้วใช่ไหมคุณสมใจ
ขึ้นทางด่วนแล้ว
ทางด่วนเมืองนอกก็จะอารมณ์นี้นะคะ ไม่ต้องเสียตังค์นะทางด่วน เพราะเสียภาษีเยอะแล้ว โอ้ยรถตำรวจโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตำรวจจับความเร็วด้วยคิดว่า เนี่ยค่ะทางด่วนของต่างประเทศ ทางด่วนก็ขับได้120นะคะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ห้ามขับต่ำกว่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ75นะ75หรือ95ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็
70ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ <laughs> โอ้ได้ใบขับขี่มานานมากแล้วจำไม่ได้แล้ว แต่ก็นั่นแหละคือขับช้าไม่ได้นะ
70
ขับช้าไม่ได้ต้องขับเร็วทางด่วน
อืม
ก็ ทางด่วนเขาก็ค่อนข้างมาตรฐานเลยนะคะ อากาศวันนี้ก็แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศมันอ้าวๆไงไม่รู้เนาะวันนี้เนาะ
อืม เอามาก เหมือนจะฝนจะตกก็ไม่ตกแต่ตกที่อื่นแล้วแหละดูแล้ว
นั่นแหละ ดูบรรยากาศมีความแบบว่าไอ้นี่มากเลยไปวัดทั้งที <laughs> ไปวัดทั้งทีดูอุปสรรค
เออเทวดาอนุโมทนาบุญ
คือ มัน ทางด่วนแล้วก็คือแบบฝนตกแรงมากจนเรามองทางไม่เห็น จริงๆเขาห้ามจอดข้างทางนะ แต่ว่า ด้วยแบบ คือสภาวะอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าขอจอดนิดนึง ขอจอดนิดนึงให้มันซาลงนิดนึงก่อนแล้วเราถึงจะออกมา โอ้โหดูอะ
แรงมาก
แรงมากแรงมากแรงจริงๆคือมองไม่เห็นเลยอ่ะ
รถ
แล้วมันเป็นทางด่วนด้วยอันตรายมากๆนะคะ
แล้ว รถจอดเป็น
ตอนนี้เราก็ ลงจากทางด่วนแล้วนะคะ ก็จะเข้าเขตเมือง อะไรนะ อัลส์ใช่ไหม
เอา
เมืองอัลส์ แล้วก็ที่เราจะไปคือเลเดอร์ อุ้ยเขาทำอะไรกันอะ
มีงานไงเขาบอก
สะพาน ลอดสะพานเข้าเมือง <laughs> เราก็ใกล้มาถึงวัดแล้วนะ ด้านขวามือที่เห็นเป็นป่านี่คือบริเวณของวัดนะคะ เนื้อที่กี่ไร่อะเพน25ไหม
25ได้
25 ไร่นะคะ ใหญ่พอสมควร นี่ดูประตูก็แบบอลังการงานสร้าง นี่ดูต้นไม้ค่ะ น่าจะหลายปีมากเลยเนาะ ต้นไม้เนาะ
หลายปีร่มรื่น
โอ้เนี่ยค่ะ โอ้ยจากมานานคิดถึงจังเลย
บรรยากาศ
นี
อืม่ ไม่เห็นเลย
ประตูข้างหน้านี่ก็เป็นห้องครัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจอดตรงห้องครัว เพราะว่าเราจะต้องเอาของลงเนาะ
อืม
โอ้ ถึงวัดแล้ว ด้านหน้าที่เห็นคือโบสถ์นะ นี่ ไม่ธรรมดานะ มีโบสถ์ด้วย กันไหมคิดถึงมากไหมทำไมต้องร้องไห้ด้วย เราก็ ใส่ชุดคลุมพร้อมทำงานเรียบร้อยมาถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ นะ ให้ดูบรรยากาศนะคะภายในวัดตอนนี้เขาจะมีการเตรียมงาน เพราะว่าจะมีพิธี แห่เทียนเข้าพรรษาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวก่อนนะคะ เพิ่งมาถึงวัด บรรยากาศดอกไม้สวยมากเลย นี่ โอ้โห นี่โอ้โห นี่เขาก็กำลังแบบว่า โห พริก อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เราจะมีสำหรับพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เรามีอะไรคะเนี่ย ตำบะหุ่งบาร์บีคิว นี่ โอ้โห
เราก็นึกว่าถาดนะ ดูดี
ป้า ถาดแบบมีหูหิ้ว ก็บรรยากาศแบบงานวัดโดยแท้ทรู
เอาแบบบ้านๆนี่แหละ
เดี๋ยว นี่ดูมุมนี้ มุมนี้ก็จะมี จัดดอกไม้ ของดอกไม้นะคะ ก็เป็นฝีมือปลายฟ้าเองนะ สวยไหมคะดอก ที่นี่เขาเรียกออแตนเซียเนาะ ถ้าปลายฟ้าก็ได้มีโอกาสมาร่วมจัดผลไม้บูชาข้าวพระและดอกไม้บูชาข้าวพระด้วยนะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ ให้ได้บุญร่วมกันนะคะ
ข้าพุทธเจ้าขอวโรกาส พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในพระพุทธพระธรรมพระ
ถ้าไปวัดครั้งนี้ก็ได้ร่วมบุญทุกบุญเลยนะคะ ไม่ว่าจะบุญภัตตาหารนะคะ และบุญบำรุงวัด ทุกๆบุญเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีบุญถวายเทียนเข้าพรรษานะคะสำหรับปัจจัยนี้ก็จะเอาไปบำรุงวัดแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆนะคะ ที่ชำรุดเสียหายไม่ว่าจะไฟต่างๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้บุญร่วมกับปลายฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ
ว่า แบบ ร่วมพิธีไปกับ ปลายฟ้าไปด้วยได้ ถือโอกาสถ่ายขออนุญาตถ่ายทอดสดด้วยเจ้าค่ะ แล้วก็ ให้ทุกท่านทั่วโลกได้ร่วมถวายเทียนพร้อมกับปลายฟ้า สาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็รวยรวยรวยนะคะ รอดพ้นกับ
วิกฤตโควิดทุกอย่าง
โรควิกฤตโควิด แล้วก็โรคภัยอันตรายต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ แล้วก็ทุกเราขอเป็นกำลังใจให้บุญทุกบุญที่ได้ทำมาเราก็
กำลังใจให้อีกคนหนึ่งนะคะ ค่ะ
ให้ทุกท่านได้บุญร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะหลังจากได้มีการประกอบพิธีถวายเทียนพรรษาไปเรียบร้อยแล้วก็ถึงช่วงเวลาอิ่มอร่อยนะคะ ทุกคนก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารนะคะ วันนี้เราก็มีส้มตำมีบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านที่ได้นำอาหารมาร่วมบุญในวันนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศก็สนุกสนานบุญบันเทิงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆของคนไทยในต่างแดนนะคะ
ก็ญาติโยมก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ เราก็กลับเช่นกันนะคะ หลังจากที่แบบว่า <laughs> สนุกสนานบุญบันเทิงกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย